ใครบอกว่าพี่ฟุ้งบอกจะถือร่มให้น้องไม่ใช่เหรอ
ใช่โอ้โหแค่นี้เอง
เออไม่เป็นไรเอานี้ก็ได้
เฟลครับเฟลครับ
เฮ้ยถือคือเพราะว่าถือใหญ่เหมือนกัน
โอ๊ยจะไม่ใหญ่เท่านี้เลย
เดี๋ยวให้เจ้าสาวก่อน
เจ้าสาว
เออ
เอาถ่ายแล้วไม่ถ่ายเลยเดี๋ยวก่อนดิ แล้วถ่ายยังกลางร่มเนี่ย
ถ่าย
ฮะ
ถ่ายคนถือร่มเลยดิ
ไปมีเขาจ้างเข้ามาแล้ว
จ้าจ้าจ้า
จ้างมาไม่เป็นไรหรอก
มีลุงด้วย
นี่ไม่ได้ลูกนึง อะไรยังหนึ่ง สอง
อะไรลูก
หนึ่งสอง ให้สวยๆหน่อย ดูท่าด้วยนะ
เทียดเทียดเทียด ไอ้นี่ไปไหน
นี่เขาติดตามดูลูกเลยครับก่อน ถ่ายคู่กับยายหน่อย
ถ่ายรูปกับยายเหรอถ่ายรูปกับยายอ่ะยาย โอเคครับ
หน้าพ่อเป็นไร
ชนประตูรถ
ไม่เอาวงผมอ่ะไอ้เฟลตีกลอง
อ๋อสวัสดีค่ะ
เขารับไม่มีเวลา เรียนสอนคนเดียว
สวยไปดูดิ
อ้าว มันกินมาแล้วเหรอ
ฮัลโหลตะโพดสวัสดี พิธีกร
เห็นเจ้าสาวผมไหม
เจ้าสาว
ผมสวยไหมเนี่ย
นะครับ
แต่ก็ดีแล้ว
ไม่ใช่แล้วถ้าจับตรงนี้เด็กว่า
ไม่ใช่อย่าแกะอย่าแกะ ขึ้นเลยขึ้นเลยเขียดยกเลยไหวเปล่า ลูกยายืน ยืนคู่ลูก สวยมาก
สวยนะ พอเวลาถ่ายรูปคนจะต้องดูนะ
ไม่ถ่ายวิดีโอเนี่ย ใช่เชิญเลยครับเดินได้เลยครับเดินได้เลย ไม่เป็นไรครับเดินได้ สวยครับ
เดี๋ยวแม่เขาก็ดูเองหรอกว่ามัวแต่มาถ่ายรูปไม่ไปดูขันหมาก
เดี๋ยวไปถ่ายกันมา
พ่ออ้น อ้าวเมื่อคืนเขาก็มา แต่ไม่รู้ไงว่าใคร
ฮะ ช่างภาพเองเลยใช่ไหม ครับถ่ายเองเลย เวลาไปดู
ไม่อยากเก็บภาพวิดีโอ
เดี๋ยวไปถึงถ่ายดูได้เลย
ยิ้มเทียมเขาบอกถ้าวิดีโอยิ้มเร็วๆตู้กล้องสิลูกอย่างงี้ไอ้แก
ใช่ใช่เล่นกับกล้องเลยครับ
เล่นกับกล้องสิ
คุณแม่ก็สวยอยู่
นะเราต้องเล่นกับกล้อง I love you ก่อน
ยิ้มทำไม
ก็เดินไปหาคุณพ่อไปเลยวิ่งไปเลยไป
เนี่ยหลุนไม่ได้หลุนไม่ได้ แล้วเนี่ยหลานชายหลานเนี่ย
โอ้ฟุ้ง
ทุ่มถาดมีอีกเปล่า สงสัยจะหมด
นี่ก็ไม่ได้คู่อ่ะ
เขานับมาแล้วนะ6 ลูกอ่ะ ครบไหมไม่เรา
แต่ไม่ขนม
ขนมเกินเหรอ
เจ็ด มันเจ็ดต้องเอามาอีกมันซ้อนกันหรือเปล่าถาดอ่ะ
ซ้อนเหรอ
ต้องตักให้มันคนกลางร่มเนี่ย
เอ้ามันยังไงก็ต้องติดแหละถ่ายเจ้าบ่าวอ่ะ
กิติสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน ครับขอบคุณมาก เจ๊หวีสวัสดีแขกก่อน
สวัสดีค่ะ
ยกมือไหว้ด้วย จ้าสวยมาก
ไอ้อิงกันได้ไปไหนอ่ะ อิงอ่ะ
น้องอิง
เดี๋ยวของพี่หมอน
อ้าวคุยเออเหยอยู่
ไปไหน
ไปขอเพลงเขาหน่อย
สาวเหลือน้อย
แล้วใครแล้วยกคำหมากไปแล้วใครจะเก็บ
ไม่เอาก็เตอร์แดงนี่ไงกล้วยก้านี่ไง
กล้าจะให้มันแบกกล้วยอ้อยน่ะ
ไว้เนี่ยเราค่อยมาเก็บ
ฝากย้ายคนเขา
โลกจะไปกะโว
แล้วคนไม่ใช่หลังก็ฝากเขาไปที่ก่อน
เอากะโวแม่เปิดให้หน่อยดิ
แล้วต้นกล้วยต้นอ้อยอยู่ไหนเนี่ย
ยังไง เป็ดตายอ่ะ
กระดาษตาหลานเนี่ย น้องคนเล็ก
ถ่ายเจ้าของบ้านหน่อยครับ
เอา แม่นผู้ใดเนาะบ้านนี่คือว่าเฮ็ดเสียงดังอยู่หน้าบ้านนี่เนาะ มาจากสาย มาจากสายครับ มาเฮ็ดหยัง สาวบ้านไหน ซื้อหยังสาวซื้อหยัง ซื้อหยังก่อน เจ้าบ่ฮู้ซื้อจริงมันเอิ้นซื้อหยัง ซื้อหยังล่ะ โอ้ยนี่ละบ้านการ์ตูนเนาะนี่หยังไม่ได้บัตรเนี่ย นี่หยังไม่ได้ครับ โอ้โห แหม กล้วยอ้อยนี่แยกกันมาเลยนะ กล้วยอ้อยแยกกันมาเลยนะรู้นะคิดอะไรอยู่อ่ะ เอาเพลงไม่เอาแล้วเนาะ เรารู้นะเพราะเราเคยทำมาก่อน ปกติกล้วยอ้อยนี่มาแฝดวันนี้แยก อย่างหนึ่งสองชิ้นนะครับก็ต้องแบ่งกันคนละชิ้นนะไปพูดกินปลามาพี่กินเข่าเขาว่าสันเดีย อะไรบอกว่าเอ้าเดี๋ยวเมื่อได้ตรวจสินสอดทองมั่นตรวจ เครื่องขันหมากครบเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็ให้เป็นฝ่ายเจ้าบ่าวส่วนหนึ่งก็ฝ่ายเจ้าสาวเก็บไว้เนาะอันนี้ <laughs> เดี๋ยวน้องให้ขันหมากได้วางเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้ว ต้องฝ่าฟันไปด้วยอย่างน้อยต้องเป็นซองสีแชมพู
มา ถาม
ไหน เดี๋ยวดูก่อนอ้นเดี๋ยวให้ลุงดูก่อนเอาละเอาละเอาละเรียก มันต้องเป็นซองมันต้องเป็นซอง นะ ซองที่หนึ่งแบงค์20ซองที่สองแบงค์20เอา ไปเธอเอาซองไปเอาสร้อยให้อ้นมัน เอ้า ตกลงกูอยู่ข้างไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูอยู่ฝ่ายเจ้าสาว
เอามาทำยังไง
ด่านที่สอง อันนี้ด่านเพื่อนแม่ ด่านเพื่อนแม่นะลูก นะ
กว่าจะผ่านด่านได้
แบงค์อะไรนะ20ซองนี้ก็เฮ้ยกูดูมันไม่มีเงาเฮ้ย นี่
20เยอะ20
อ้าวเอาสร้อยปานิดไป เอาสร้อยปานิดไป เฮ้ย นี่มัน tag team เลยเหรอ
ไปทางนี้
อ่ะด่านนี้ด่านสำคัญ ซองเดียวเหรอ เราไม่ได้ลงทุนด้วยนะยืมเข้ามาเฮ้ย ที่ว่าถอดออกจากคอ
ของให้เก็บ บอกเลยว่าทั้งหมดมีเท่าไหร่เอามาส่งหมดเลยเข้าใจป่ะ ไม่ให้เหลือติดตัวเลย
เดี๋ยวทีนี้ก็ เอาอันนี้นะ ก็ เป็นประเพณีเฉยๆนะลูก เสร็จแล้วอ้นเสร็จแล้วรองเท้าหายแล้ว เหยียบข้างบนลูกเหยียบข้างบน เหยียบอ้นเหยียบ แค่รองเท้าคู่เดียวช่างมันเถอะนะ ไป อ๋อ มันมีซองหลายขนาดมันมีซองหลายขนาดว่า
ไอ้ซองแยกด้วย
หลายจริงๆ
หนักเลยตาแต่ว่า คนแล้วไม่แจกป้าเหรอ
อีฟเอาซอง
เฮ้ยนี่มันด่านเถื่อนหรือเปล่าวะ ฮะคิดว่าด่านสุดท้ายอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยด่านเถื่อนหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ไมค์ลอยรู้สึกจะไม่ค่อยสัมพันธ์เดี๋ยวเอาไม้สายหน่อย เมื่อกี้มีด่านลอย ใจเย็นๆครับเสร็จเป็นพิธีพิธีนะพี่นะ
รักตูน รักตูน
ไอ้พวกมันหายไปไหนวะ
รักตูน
ไม่ใช่มันต้องมาอยู่แถวหน้าบ้านเรา
รักครับ
มา
ตูนออกมาหาหน่อย
เจ้าบ่าวยังไม่เข้าบ้านเลยนะ เจ้า เจอด่านลอยอ่ะของผมส่งด่านลอยอ่ะ
ไม่มาจะกลับแล้วนะ
มีเดินผ่านให้เห็นแวบ
ตูนได้ยินเปล่า
ๆเดินผ่านให้เห็นแวบๆเรารู้หน้าที่รู้ประเพณีว่าการที่จะให้กล้วยอ้อยมันแตกหน่อไวๆมันต้องมีน้ำรด เดี๋ยวเราจะจัดให้
ก็เมื่อกี้อ้นหลายซองอ่ะ
อ้าว
ไปมีเท่าไหร่จ่ายหมดเลย
ไม่พอ
เอางี้ได้ไหม
เดี๋ยวโดนเอาคืนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดนเอาคืน
เจ้าสาวไม่มียา
กล้วยจ๋า อ้อยจ๋า กล้วยอ้อยจ๋า
นั่งตรงหน้าป้าเขาเดี๋ยว
เสียงเบาไม่รู้
ต้องแม่ต้องนั่งตรงนู้นแม่
กล้วยอ้อยจ๋า
แม่ต้อง
มาใกล้ๆหน่อยสิ
แม่ตูนต้องไปนั่งกับพ่อ
เฮ้ย พี่อยู่ฝั่งไหนกันแน่เนี่ยทองคำนะครับ ทองคำก็มีอยู่3อย่างนะครับสร้อยคอเหรียญแล้วก็แหวน นะ เตรียม ที่จะมอบให้กับผู้เป็น มารดาของเจ้าสาวนะครับ รอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้าพิธีนะครับก็ต้องมากราบไหว้ที่บ้านพี่เรือนนะครับเลยมี กับ
อะไรเอ่ย
ถ่ายไหมนี่ถ่ายไว้ดีหน่อยว่าเขาที่เขาความเนี่ยมันแน่ถ่ายรูปไว้อ่ะ
ตอนนี้เราถ่ายทั้ง ภาพเคลื่อนไหวและภาพนิ่งนะครับ น้องอ้นยิ้มหน่อยลูกอ้นยิ้มหน่อยลูกการ์ตูนยิ้มสวยน่ารักนะลูก
เตะก้อน
เยอะ
เยอะ
ไม่รู้หรอกมันนี้ ดูผลสอบก่อนโอเน็ตเอเน็ตหาได้มันอ่ะ แบตอะไรมันอ่ะ
แดงเผือก
รายการหนูอ่ะ
คิดว่าพี่น้องเปลี่ยนใจ โทรไปตอนเช้าเสียงไม่ดี ไม่เปลี่ยนใจวะ เชื่อไหมเวลาเป็น
ช่างมาช่วย ดูเอง